ไปที่กันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่มอบบ้านกาชาดรวมใจเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ประจำปี 2567 ค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านกาชาดรวมใจเฉลิมพระเกียรติแก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อำเภอเกาะจันทร์และอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โดยมีนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี พร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดและสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยร่วมกิจกรรม บ้านกาชาดรวมใจเฉลิมพระเกียรติถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแก่ผู้ขาดแคลน ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีได้สร้างบ้านใหม่ 5 หลังในครั้งนี้ โดยแบ่งการมอบบ้านเป็น 2 ช่วงด้วยกันค่ะ ได้แก่ช่วงเช้าที่อำเภอเกาะจันทร์และช่วงบ่ายที่อำเภอพานทอง รวมผู้รับมอบ 5 ครัวเรือนนอกจากมอบบ้านแล้วค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนายกเหล่ากาชาดยังได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้ผู้รับมอบเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งสิ่งของจำเป็นต่างๆอย่างเช่นกล้าผักสวนครัวถังขยะลดโลกร้อนและอุปกรณ์อุปโภคบริโภคภายใต้โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผลผู้คนรักกันซึ่งสนับสนุนให้ประชาชนปลูกผักเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายและสร้างความมั่นคงทางอาหารโครงการกาชาดรวมใจเฉลิมพระเกียรตินี้ดำเนินการสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ชลบุรีรวม 26 หลังในปี 2567 และซ่อมแซมบ้านอีก 7 หลังเพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดชลบุรีให้ดีขึ้น